สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณดาเจษฎารมย์ ชื่อเล่นชื่อน้องนาเดีย อยู่ชั้นป .สาม เลขที่หนึ่งวันนี้จะมาอ่านมานะมานี บทที่แปดค่ะ สุดสาครกับม้านิลมังกร มานะมานีปิติชูใจสมคิดและดวงแก้ว นัดกันจะไปบ้านวีระในวันอาทิตย์ตอนสายๆ พอได้เวลานัด ทุกคนก็มาพร้อมกันที่บ้านมานะ ต่างถือเสื้อผ้ามาคนละตัว เพื่อจะเอาไปให้เพชรและน้องๆของเขา มานะรวมเสื้อผ้าใส่ลงในถุงเดียวกัน แล้วพากันไปบ้านวีระ เมื่อไปถึงเห็นวีระกับลุงนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นขนุน มีเด็กชาย ตัวขนาดวีระนั่งอยู่ด้วยคนหนึ่ง เด็กๆพากันพนมมือไหว้ลุง ลุงก็ทักทายทั่วทุกคน วีระบอกให้เพชรรู้จักกับทุกๆคน มานะส่งถุงเสื้อผ้าให้ แล้วบอกว่าเสื้อผ้าของพวกเราแบ่งมาให้เธอและน้องๆใช้ เพชรหน้าบานด้วยความดีใจ รับถุงเสื้อผ้ามากอดไว้ แล้วพูดตามที่วีระสอนไว้ว่า ขอบใจมาก ลุงหันไปพูดกับปิติว่า สุดสาครไม่มีม้านิลมังกรขี่ เดินจากบ้านมาถึงที่นี่อาจจะเหนื่อยมากนะ ปิติไม่เข้าใจที่ลุงพูด ก็ทำหน้าเหลอ สุดสาครเป็นใครคะ คุณลุง มานีถาม ลุงหัวเราะ ตอบว่า สุดสาครก็เหมือนปิตินั่นแหละ ไปไหนๆก็ขี่ม้า ม้าของเขาชื่อม้านิลมังกร เรื่องสุดสาครสนุกมาก อยู่ในหนังสือพระอภัยมณี พวกเธอขอให้คุณลุงเล่าให้ฟังสิ วีระพูด เด็กๆพากันขอร้องให้ลุงเล่าเรื่องสุดสาคร เพชรก็นั่งฟังอยู่ด้วย ลุงจึงเล่าเรื่องสุดสาครดังนี้ สุดสาครเป็นลูกของพระอภัยมณีกับนางเงือก ในหนังสือ บางทีก็เรียกว่านางมัจฉา พ่อแม่ของสุดสาคร อาศัยอยู่กับฤาษีที่เกาะกลางทะเล เมื่อเวลาสุดสาครเกิด พระอภัยมณีไปตามหาน้องชาย สุดสาครจึงอยู่กับแม่และฤาษี สุดสาครเป็นเด็กฉลาดกล้าหาญแข็งแรงโตกว่าอายุและซุกซนมาก คำกลอนที่กล่าวถึงสุดสาครมีว่า ได้สิบเดือนเหมือนได้สักสิบขวดขวบ ดูขาวอวบอ้วนท้วนเป็นนวลฉวี ออกวิ่งเต้นเล่นได้ไกล กุดกูดี เที่ยวไล่ขี่วัวควายสบายใจ แล้วลงน้ำเปล้าปล้ำปลาโก โกลาหล ดาบสบ่นปากเปียกเรียกไม่ไหว สอนให้หลานอ่านเขียนร่ำเรียนไป แล้วก็ให้วิทยาวิชาการวิชาการ ขออภัยค่ะ แล้วก็ให้วิทยาวิชาการ วันหนึ่ง สุดสาครหนีฤาษีไปเที่ยวว่ายน้ำทะเลเล่น สุดสาครพบสัตว์รูปร่างแปลกประหลาดจึงพยายามจับแต่ก็จับไม่ได้จึงมาบอกฤาษีฤาษีรู้ว่าสัตว์นั้นคือม้านิลมังกรจึงบอกสุดสาครว่ากินคนผู้ปูปูปลาหญ้าใบไม้ มันทำได้หลายเล่ห์อ้ายเดรัจฉาน เขี้ยวเป็นเพชรเกล็ดเป็นนิลลิ้นเป็นปาน ถึงเอาขวานฟันฟาดไม่ขาดรอน เจ้าได้ม้าพานพาหนะตัวนี้ไว้ จะพ้นภัยพินโยสมุนสโมสร ให้ชื่อว่าม้านิลมังกร จงถาวรพูนสวัสดิ์แก่นัดดา ชีชีเปลือยบังอาจหลอกให้สุดสาครตกลงไปในเหว แล้วเอาไม้เท้าวิเศษมาบังคับม้านิลมังกร ม้านิลมังกรกลัวไม้เท้าวิเศษจึงยอมให้ชีเปลือยขี่ไป เมื่อชีเปลือยลงจากหลัง มันก็วิ่งกลับมาตามหาสุดสาครด้วยความรัก มันตามกลิ่นและร้องเรียกหาสุดสาครจนพบ ดังคำกลอนว่า ถึงเหวต้องปล่องหินได้กลิ่นหนัก แจ้งประจักษ์ว่าเจ้าอยู่ในคูหา ชะโงกมองเรียกร้องเรียกประสาม้า ไม่เห็นหน้าเจ้านายวุ่นวายใจ แต่หันเหียนเวียนมองแล้วร้องเรียก สุดสำเนียกนิ่งม้าน้ำตาไหล เฝ้านั่งดูคูหาด้วยอาลัย ไม่ไปไกลปากปล่องนองน้ำตา สุดสาครยังไม่ตายแม้จะถูกหินขรุขระเตาตำเอาหลายแห่ง พอฟื้นขึ้นมาได้ยินเสียงม้านิลมังกรเรียกจึงนึกถึงฤๅษีทันใดนั้นฤๅษีก็ขี่รุ้งปรากฏกายมาให้เห็นช่วยสุดสาครขึ้นมาจากเหวแล้วฤๅษีก็สอนสุดสาครว่า แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่รัก มนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา แม้นใครรักรักมั่งชังชังตอบ ให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานนะ รู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี ฤๅษีสั่งให้สุดสาครตามไปเอาไม้เท้าวิเศษกลับมาให้ได้แล้วหายตัวไปสุดสาครจึงขี่ม้านิลมังกรไปตามเอาไม้เท้าจากชีเปลือยจนได้แล้วและติดตามหาพระราชบิดาจนพบลุงพูดว่า เรื่องสุดสาครตอนโตเป็นผู้ใหญ่มีอีกยาวมาก พวกเจ้าเป็นเด็กรู้เรื่องสุดสาครตอนเป็นเด็กดีกว่า แต่ถ้าใครอยากอ่านเรื่องสุดสาครให้รู้เรื่องจนจบ ลุงก็มีหนังสือให้ขอยืมอ่าน ที่ห้องสมุดโรงเรียนมีหนังสือหลายเล่ม คงจะมีเรื่องสุดสาคร ถ้ามีพวกเราจะไม่รบกวนคุณลุง จะขอยืมหนังสือห้องสมุดอ่านนะครับ มานะพูด ดีมาก รู้จักขอยืมหนังสือห้องสมุดอ่าน ลุงพูด พวกหลานจะมาสอนหนังสือให้เพชรใช่ไหม ฟังเรื่องสุดสาครจบแล้ว ก็ลงมือสอนกันเสียที เจ้าเพชรตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวคุณครูทั้งหลายจะเฆี่ยนเอาลุงไม่รู้ด้วย แบบฝึก หนึ่ง ฝึกผันเทียบเสียงอักษรกลางกับอักษรต่ำ ตัวอย่าง อ้าย ว่าย อักษรกลาง อาย อาย อ้าย อ้าย อาย อักษรต่ำ วาย วาย ว่าย ฝึกผัน ตัน ต้น ผล บ่น บ่น คน ปาน ราน เต้น เช่น แจ้ง แล้ง ได้ ไม้ ต่ำ รำ เจ้า เท้า กิ่ง มิ่ง ปล่อง น่อง ปล้ำ ล้ำ อ้วน ถวน สอง ฝึกอ่านคำที่มีรอสะกด จะอ่านเป็นเสียงอมีนอสะกด ตัวอย่างละครอ่านว่าละคร ฝึกอ่านเกสรนครถาวรมังกรละครให้พรอากอากรจราจรสโมสรสโมสร สาม คำที่สะกดด้วยจออ่านออกเสียงเหมือนดอสะกดแม่กดฝึกอ่านกิจตรวจเก่งกาจมัจฉาปิปีศาจพูดเท็จรังเกียจสำเร็จอำนาจเดรัจฉาน สี่ ฝึกอ่าน เดือนอ้ายหายตัวเวียนหัวมั่วบ่นพ้นผิดคิดอ่าน สถานที่พูดผีปีศาจฟาดฟันพันผ้าอาลัยไม่คุดรถเลี้ยวเขี้ยวงูคูหาพานะชะโงกทำวุ่นวายหายตัวไป ไม่ตื่นเต้นเป็นเกล็ดแข็งแจ้งข่าวล่าพระดาบสทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถยิ่งมิ่งขวัญไทยให้ไม้เท้าเจ้านายดีมีน้ำใจพระมหากษัตริย์เป็นมิ่งขวัญของชาวไทยปิติร่ำไห้จนน้ำตา น้ำตานองหน้าเพราะเจ้าแก่ตายพระดาบสเข้าไปในกุ กุฏิเพื่อหยิบไม้เท้าวิเศษมาให้หลานชาย ขอบคุณค่ะ